สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศของตลาดนัดชุมชนบ้านหนองโนนะครับสำหรับตลาดนัดชุมชนบ้านหนองโนแห่งนี้ ก็จะมีตลาดนัดทุกวันจันทร์ วันพุธแล้วก็วันศุกร์นะครับ มีสามวันต่อสัปดาห์นะครับ เดี๋ยวเราไปเดินชมบรรยากาศกันนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้ไก่หยังครับเนี่ย
ไก่ดำค่ะ
ไก่ดำบ่โอ้ไก่ดำขายตัวจักบาทครับ
ร้อยห้าสิบ
อืม ครับ มันแสบคือไก่บ้านเลยบ่ครับเนี่ย อืมมาเบิ่งมดแดงนะครับ พี่น้องครับ โอ้
แดงนะคะเด้
กองละจักบาทครับเนี่ย
อ ฮะ
นี่จักบาทครับเนี่ย
ห้าสิบยี่สิบอันนี้ยี่สิบอันนี้ห้า
อันนี้ยี่สิบค่ะ
โอ้
สิบจ้า
โอ้อันนี้อันละยี่สิบเนาะใบใบตองละยี่สิบตัวนี้ใบตองละห้าสิบบ่ครับเนี่ย
ค่ะแม่นค่ะ จ้าแม่นจ้าอันนี้ไข่โคกจ้า
โอ้สดสดจากป่าเลยตัวนี้
เอาหลาย
จ้า
เอาหลายรถ
ไข่มดแดงนะครับ พี่น้องครับ ตลาดนัดชุมชนบ้านหนองโนเนาะครับเนาะนี่เนาะโอ้ของ ปลานะครับ อาหารปลาบ้านเฮา นี่ครับพี่น้องครับ อืมหอยกับมี่ครับ แกะให้พร้อมเลยบ่ครับหอยนี่ คุณผู้ชมครับไปยางชมบรรยากาศกันนะครับ พี่น้องครับ นี่คือบรรยากาศของตลาดนัดชุมชนบ้านหนองโนตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่ครับตามป้ายนี้เลยนะครับ จะมีตลาดนัดทุกวันจันทร์พุธศุกร์ครับ มีกับข้าวมีอาหารการกินมากมายหลากหลายชนิดนะครับ
แล้วของไม่ไม่แซ่บๆจ้า
ครับ ขายอยู่ริมทางนะครับ ตลาดนัดชุมชนบ้านหนองโนสวัสดีครับ สวัสดีครับ ว่าเป็น เอฟ ซี เลยบ่ครับ โอ้ย ขอบคุณหลายๆเด้อครับ เด้อ เอาขอบคุณหลายๆ บ่โอ้ย ขอบคุณหลายๆครับ โอ้ นี่แดงๆนี่มันหยังครับเนี่ย ซกเล็กบ่ครับเนี่ยซกเล็กหมูหรือเนื้อครับ
หมู
ขายถุงละจักบาทครับซกเล็ก
ยี่สิบ
โอ้ย ถูกๆเลยเนาะครับเนาะซกเล็กถุงละยี่สิบบาทเนี่ยถือว่าถูกแห้งครับ อ่ะตัวนี้แคบหมูจักบาทครับแคบหมูเนี่ย
ยี่สิบ
ยี่ อ่ะเดี๋ยวมาชมบรรยากาศกันต่อนะครับ พี่น้องครับ สำหรับตลาดนัดชุมชนบ้านหนองโนก็อยู่หน้าโรงเรียนบ้านหนองโนนะครับคุณผู้ชมครับ อยู่บริเวณของหน้าโรงเรียนนะครับ อยู่ริมถนนนี้ครับ โรงเรียนบ้านหนองโนอยู่ข้างในนะครับ และซ้ายมือก็จะเป็น
น้ำมันหน่อยมัน
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองโนนะครับ นี่ทางขวามือนะครับ อ่ะ
ก็มีกระซ่อนห้องค่ะเข้าบ้าน
อืมโอ้เขียดก็มีตัวนี่อาหารปลาบ้านเฮาเลยตัวนี่
เขียดโม่จ้า จ้าหนูก็มีจ้า
ว้าหนูก็มี เขียดนี่ไปไต่เอาบ่ครับ
ค่ะไปไต่เอา
ไต่ยามกลางคืนนี่บ่โอ
ค่ะ ไปไต่เมื่อ้คืนนี่ก็ลวกมาตอนเช้า
แม่นบ่หนูก็ไปไต่เมื่อคืนนี่
หนูกับไปห่างเอาค่ะ
ไปห่างเอาบ่เจ้าคือห่างเป็น
อันอันน้องไส้ค่ะ
โอ้บ่อ๋อนึกว่าไปห่างหยังโอ้แน่นอนเลยว่าเขียดเขียดอีโม่
ห้าสิบบาทค่ะเกียรติโม่
โอ้ยถุงบักใหญ่เนาะครับเนาะบ่แพงเนาะ
ค่ะ
ห้าสิบบาทนี่บ่แพงเด้อครับพี่น้องนี่ หนูนี่ตัวจักบาทครับหนู
ถุงละร้อยค่ะ
อ๋อถุงละร้อยบาทเนาะ
ไปศรีรัตน์มา
โอ้พี่ไก่บ้านก็มีเนาะครับเนาะทั้งนี้
เออ
ไก่บ้านก็มี
ขายบาทก็ซื้อช่วยแน่คุณน้า
เออครับเดี๋ยวจังหน่อยกันครับย่างชมกันครับนี่ตัวนี้ก็ไก่บ้านบ่ครับเนี่ย
จ้า
อืม อืม เป็นบรรยากาศของตลาดนัดชุมชนบ้านหนองโนนะครับซึ่งโอ้โหคุณผู้ชมตลาด น่าเดินมากๆนะครับคุณผู้ชมครับ แต่ว่าก็อยู่ริมถนนแบบนี้ก็เดินกัน ด้วยความระมัดระวังนะครับคุณผู้ชมครับบางทีก็ จะมีอันตรายได้นะครับเพราะว่าอยู่ริมถนนก็ระมัดระวังนะครับถ้าเราเดินด้วยความระมัดระวังเนี่ยก็ไม่เป็นไรครับ โอ้เขียดอีโมสดๆเลยตัวนี้ทั้งนี้ โอ้ดีดดงๆเลย เขียดอีโมสดๆเลยครับพี่น้องครับหน่อใหม่ก็มีนะครับพี่น้องครับ นี่ครับตลาดนัดก็อยู่หน้าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองโนนะครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศนะครับซ้ายมือก็เป็นโรงเรียนนะครับตรงนี้ อ่ะไปแล้วครับคุณผู้ชมครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ